รีวิวบ้านในเมืองใกล้รถไฟฟ้าใกล้โรงเรียนเพียงแค่ 5 นาทีเป็นยังไงไปดู ใครอยู่โซนสุขุมวิทกำลังมองหาบ้านใหม่ในทำเลที่เติบโต เข้าเมืองสะดวกต้องดูโครงการนี้ครับ ที่นี่คือ Vimarno Sukhumvit Bearing บ้าน 3.5 ชั้นพื้นที่จัดเต็ม 375 ตารางเมตร มีชั้นลอยและดาดฟ้า วัสดุพรีเมียมนะครับ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียม ยี่ห้อทอสเทม เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น มี 3 ที่จอดรถและมีโครงสร้างรองรับเสาเข็มเนี่ย 22 เมตรครับ พร้อมทั้ง EV Charger อีกด้วย เข้ามาชั้น 1 จะเจอโถง double volume สูง 6 เมตร กว้างขวางมากใช้งานได้หลากหลายจะทำเป็นออฟฟิศหรือห้องรับแขกก็ได้ครับ มีโซน dining living และครัวฝรั่ง และมีโซน outdoor นะครับ พื้นที่ว่างด้านหลังเนี่ยลึกถึง 3 เมตรด้วยกัน จะทำเป็นสวนหรือต่อเติมเป็นห้องก็ได้ครับ ช่องแสงธรรมชาติจัดเต็มนะครับ ให้กระจกมารอบบ้านเลย เป็นกระจกสูงแล้วกว้างเต็มบานครับ บวกกับตัวบ้านหันหน้าทิศเหนือทิศใต้ ไม่รับแดดโดยตรง มีลมช่วยลดความร้อนในตัวบ้านครับ ขึ้นมาชั้นลอยเนี่ยสามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือจะเป็นห้องนอนห้องอเนกประสงค์อื่นๆก็ทำได้ครับ เพราะว่ามีห้องน้ำในตัว ผมชอบชั้นนี้นะครับ เพราะว่ามองไปข้างล่างเนี่ยโปร่งโล่งเลย เห็นครอบครัวเห็นลูกน้องทำงานเนี่ยสะดวกครับ ขึ้นมาชั้น2นะครับเป็นตัว master bedroom ของที่นี่ครับ ขนาดใหญ่แบบได้เพนท์เฮาส์ทั้งชั้น พร้อมกับ walk in closet แล้วก็มีห้องน้ำขนาดใหญ่ครับ ถือว่ากว้างขวางมากและมีระเบียงส่วนตัวด้วย ขึ้นมาชั้น3เนี่ยมี 2 ห้องนอนครับ ใครมีลูก 2 คนเนี่ยสบายเลย มีห้องน้ำเป็นตัวทุกห้อง ห้องนอนเนี่ยไม่เล็กเลยนะครับ หรือจะทำเป็นห้องพักผ่อนห้องทำงานเนี่ยก็ได้ครับ และขึ้นมาชั้นดาดฟ้านะครับ ตรงนี้มีสวนขนาดเล็กโปร่งโล่งวิวสวย ใช้พื้นที่ตามต้องการครับ ในมุมมองของผมนะครับที่นี่เนี่ยจุดเด่นด้านทำเลและก็พื้นที่ใช้สอย โครงการตั้งอยู่ในซอยแบริ่ง 39 เดินทางสะดวกนะครับ ออกได้หลายช่องทาง เช่นสุขุมวิท 107 ตรงแบริ่ง สุขุมวิท 105 ตรงลาซานศรีนครินทร์แล้วก็ใกล้ถนนบางนาตราดอีกด้วยครับ รายล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติชั้นนำแล้วก็โรงเรียนชื่อดังนะครับในรัศมี 5 กิโลเมตร เช่นโรงเรียนนานาชาติไทยสิงคโปร์ 800 เมตร บางกอกพัฒนา 2.3 กิโลเมตร เซนต์แอนดรูว์อินเตอร์เนชั่นแนลสคูล 3.7 กิโลเมตร เซนต์โยเซฟบางนา 600 เมตร การเดินทางเข้าเมือง CBD หรือสุขุมวิทเนี่ยก็สะดวกมากๆ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพียงแค่ 800 เมตร รถไฟฟ้าสายสีเขียว 4 กิโลเมตร และทางด่วนกาญจนาภิเษกก็เพียงแค่ 4.5 กิโลเมตรครับ นอกจากทำเลที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ ยังมีศักยภาพในการเติบโตสูงอีกด้วย คือโซนแบริ่งเนี่ยเป็นโซนที่ดินเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากการมาของรถไฟฟ้า 2 สาย ทั้งสายสีเหลืองและสายสีเขียวครับ และมีการขยายตัวของทาง CBD Office Grade A เนี่ยขยายมาทางนี้อีกด้วยครับ Cloud 11 True Digital Park บางกอกมอลล์เมกะบางนาไบเทคบางนา อีกทั้งในโซนนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นประตูสู่ EEC อีกด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีแหล่งไลฟ์สไตล์ของครอบครัวมากมาย ที่ดินโซนนี้นะครับโดยเฉพาะแถว BTS อุดมสุขบางนาแบริ่งเนี่ยครับอัตราการเติบโตอยู่ที่ 8-10%และออกมาหน่อยเนี่ยก็มีราคาหลักแสนต่อตารางวาครับ ในอนาคตหากแบงคอกมอลล์เปิดตัวแล้วนะครับที่ดินทางทำเลย่านนี้เนี่ยมีโอกาสที่เติบโตเพิ่มขึ้นอีก และในอนาคตนะครับจะมีรถไฟฟ้าสายสีเงิน ที่เชื่อมต่อกับสนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วยครับในมุมการลงทุนนะครับหากปล่อยเช่าเนี่ยคาดว่าผลตอบแทนประมาณ 5-6%เป็นโครงการจัดสรรนะครับทำให้มีระบบรักษาความปลอดภัย มีคลับเฮาส์มีสวนมีสนามเด็กเล่นแล้วก็ฟิตเนสครับและที่สำคัญครับมีเพียงแค่ 33 ยูนิตเท่านั้นสรุปจุดเด่นนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะทำเลศักยภาพเดินทางสะดวกแล้วก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 14.9 ล้านบาทเท่านั้น หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์จากทางโครงการได้เลยครับ